อ๋อนนทบุรีคือสิบสิบห้า บี วี นะ ผมเอาสิบห้า บี วี นะไม่เปลี่ยนนะสิบห้า บี วี สองสองแต่ลูกค้าก็จะเอาเห็นเห็นชอบชอบตู้ rack ฮะตู้ rack หก ยู ที่เฮียต้อยออกใหม่ ตัวนี้ส่งออกนะส่งออกเป็นเป็นแบรนด์นากาชินะส่งออกนะเป็นเป็นไม่อาจตามภูเขา แต่สีเนี่ยสีเฮียต้อยใช้สีสีอย่างดี ทนแดดทนฝนทนสารเคมี เป็นทุกอย่างก็งานส่งออกให้ลูกค้าเป็น เป็นสไลด์มาเลยที่ลูกค้าเห็นนะนะเป็นสไลด์มีเนียมอ่ะ เป็นอลูมิเนียมก็อย่างหนาเลย ที่ลูกค้าเห็นนี่นะอย่างหนาเลย
ครับ อ่า
ก็มุมนี่ก็เป็นเหล็กเหล็กชุบนะเหล็กชุบทิ้งขานี่ก็เป็นเหล็กข้างล่างก็เหมือนกันนะเราก็จะยก ยกตั้งล็อกได้เลยฮะเป็นเป็น ข้างข้างล่างจะเป็นตัวผู้เป็นขาตัวผู้อ่ะเป็นแป้นตัวผู้อ่ะพอวางปุ๊บมันก็จะล็อกเลยมันจะไม่ขยับเลยยกซ้อนๆกันได้เลยเป็นขาเหล็กฮะเป็นงานส่งออกนะหูก็เป็นหูเหล็กเนี่ย นะหูเหล็กเป็นแบรนด์นากาชินะ แบรนด์นากาชิเนี่ยวันนี้ส่งมาเลยฮะส่งมาเลย
ครับ
มาเลยเขาสั่งแต่เขาให้ใส่เป็นชุดอย่างเงี้ยเป็นชุดนี้เลยฮะมาเลยเขาสั่งมาสามสิบชุด เขาโอนตังมาให้แล้วค่อยๆทยอยส่งก็ส่งไปทางหาดใหญ่
ครับ
ก็เดี๋ยวเขาก็เขาก็มารับ มารับเองที่ที่ที่หาดใหญ่ เราก็ค่อยๆทยอยส่งก็ทีละห้าชุดสิบชุดข้างหลังก็แพ็คแพ็คส่งสปปลาว ค่อยๆส่งฮะเขาโอนตังมาให้แล้ว
ครับผม
เป็นไงฮะมันนี่ไมค์เสริมเสริมไมค์เข้าไปเสริมมิกเข้าไป
โอเคโอเค ครับเสียง
เสียงดีเลยนะ
ดีฮะ
ลูกค้าพอใจเลยนะ ขอบคุณลูกค้ามากครับ
เสียงเพราะครับ
เดี๋ยวรอครับ ลูกค้าครับชุดนี้เป็นชุด สิบห้า สิบห้า บี วี นะ สิบห้า บี วี เป็นชุดที่ทางบริษัทเราขายดีนะฮะขายดีมาอันดับหนึ่งนะตอนนี้ ลูกค้าสนใจมากเลยฮะทั้งออเดอร์หกทั้ง บี วี ฮะ บี วี เฮียต้อยใช้ไม้ยี่สิบมิลนะ ออเดอร์หก บี วี นะเฮียต้อยใช้ไม้เนื้อแข็งนะใช้ไม้เนื้อแข็งยี่สิบมิลนะต้อยใช้สีแห้งช้านะสีแห้งช้าดอกดอกเฮียต้อยใช้สิบห้านิ้วนะของปั๊มนะก็แม่เหล็กหนึ่งร้อยหกสิบมิลดอกเฮียต้อยนำเข้ามาเองนะห้าร้อยวัตต์นะห้าร้อยวัตต์เต็มนะก็เป็นแบรนด์นากาชินะตะแกรงตะแกรงข้างหน้าเนี่ยเป็นรูหกเหลี่ยมนะลูกค้าเป็นตะแกรงรูหกเหลี่ยมนะก็หนา ศูนย์จุดแปด นะตะแกรงเหล็กเสียงกลางนะเสียงกลางเป็นดอกสิบสองนิ้ว สามร้อยวัตต์นะลูกค้าของปั๊มดอกเฮียต้อยก็นำเข้ามาเองเหมือนกันนะ แหลมจรวดแหลมจรวดนี่ก็เป็นแหลมพวกงานวัดรถแห่เขาใช้กันนะที่แม่เหล็กใหญ่ๆแม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลนะเป็นแหลมจรวดเป็นไม้เนื้อแข็งเหมือนกันนะลูกค้าแต่เฮียต้อยใช้ไม้แค่สิบหกมิลคางหมูนะเป็นไม้ตัวตัวเดียวกันนี่แหละแต่หนาแค่สิบหกมิลเป็นไม้เนื้อแข็งเหมือนกันตะแกรงเหล็กนะแบรนด์นากาชินะลูกค้าส่วน power เนี่ย power เฮียต้อยของ ดี เค Music นะ ดี เค Music ก็นามสกุลของเฮียต้อยเองอ่ะเป็นแบรนด์เป็นก็เป็นแบรนด์นากาชิเหมือนกันอ่ะเป็น ดี เค Music นะรุ่นเอ่อ เค สามหกหนึ่งหกนะอันนี้ก็คือปีนะปีลูกค้าปีปีนี่ก็ ปรับปรับเสียงได้ทุกอันนี้ไม้นะด้านนี้เป็นไม้ด้านนี้เป็นไม้อันนี้เป็นปรับเสียงนะ ก็เล่นบลูทูธได้นะกดไปที่โหมดเนี่ยเล่นบลูทูธได้นะแล้วก็อันนี้ก็เล่นการ์ดได้ ลูกศรก็เลือกเพลงนะเล่นการ์ดได้ทั้งบลูทูธทั้งการ์ด ยู เอส บี เลยนะลูกค้าทั้งชุดนี้ฮะลูกค้า ทั้งชุดนี้ก็อย่าง อย่างอย่างเครื่องนี่เฮียต้อยรับประกันหนึ่งปีนะแต่ดอกเฮียต้อยไม่รับประกัน ทั้งชุดก็ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทฟรีค่าขนส่งนะเก็บเงินปลายทางหรือลูกค้าจะเปลี่ยนออเดอร์หกก็ได้ก็ได้ราคาเดียวกันนะลูกค้าเปลี่ยนออเดอร์ก็ราคาเดียวกันถ้าลูกค้ามารับเองที่โรงงานก็ทางบริษัทเราก็จะลดให้สี่ร้อยนะลูกค้าข้างหลังเป็น speakon นะลูกค้า เป็น speakon รูไหนก็ได้ลูกคู่แต่ว่าในชุดนี้ก็จะแถมสายให้สองเมตรสี่เส้นนะพร้อมหัว speakon เลยนะถ้าลูกค้าจะ เพิ่มห้าเมตรสิบเมตรยี่สิบเมตรลูกค้าก็หลังจากสองเมตรนะลูกค้าเสียเสียเมตรละยี่สิบบาทนะลูกค้าเป็นสาย หนึ่งจุดห้า นะลูกค้าเป็นสายใหญ่ๆ
สุดท้ายก็ยอมให้เธอหลอก อยู่ดี ไม่จำสักที ว่าเธอคนนี้แหละที่ทำฉัน ร้องไห้ฟูมฟายต้องนอนเสียใจ กอดเธอทั้งนั้น สมองอยากเกลียดฉันเหมือนกัน แต่ใจยังรักไม่ยอมเปลี่ยนไปไหน เลย ไม่จำสักทีที่เธอหลอกฉัน ยังรักฝังใจผูกพัน เพื่ออะไร เจ็บไม่สำนึก ความรู้สึกที่เธอทำน้ำตาที่ไหลเพราะเธอทำหัวใจเจ็บช้ำเพราะโดนเธอย่ำยี คนอกหักช่วยกันหน่อยครับผมสุดท้ายก็ยัง อยู่ดี ไม่จำสักที ว่าเธอคนนี้แหละที่ทำฉัน ร้องไห้ฟูมไปต้องนอนเสียใจ ก็เธอทั้งนั้นสมองอยากเปลี่ยนจะเหมือนกัน แต่ใจยังรักไม่ยอมเปลี่ยนไปไหน เลย โอ้ no.